โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุดวงจรขายสินค้ากลไกจ่ายแบบเกลียวนะครับ ขายสินค้าหนึ่งชนิดรับเหรียญตามแบบเหรียญนะครับ ตอนนี้ผมใส่เป็นแบบเหรียญสิบไว้นะครับ อ่ะมันจะรับแต่เหรียญสิบนะครับ ลองหยอดเหรียญอื่น เหรียญห้า เหรียญหนึ่งบาทนะครับ รับตามแบบเหรียญก็คือมันจะรับทุกเหรียญที่ เราใส่แบบไว้นะครับ เหรียญอื่นมันจะไม่รับนั่นเองนะครับ เหรียญห้านะครับ ปึ๊บ อ่าคลายออกที่ช่องด้านหน้า เหรียญบาทนะครับ คลายออกที่ช่องด้านหน้านะครับ ปึ๊บ อ่า เหรียญสิบนะครับ อ่า เป็นแบบเหรียญตัวเดียวกับที่เราใส่ไว้นะครับ อ่า ลองหยอดดูปึ๊บ อ่า จะมีเสียงสองติดจากสัญญาณเสียง buzzer ตัวนี้นะครับ อ่า ถ้าไม่ชอบก็ถอดออกก็ได้นะครับ แต่มันจะเป็นอ่าเสียงสัญญาณนะครับ หยอดเหรียญจะมีเสียงสองติดนะครับ หลังจากนั้นมอเตอร์จะทำงานนะครับ เราก็เอากลไกตัวนี้เดี๋ยวผมแถมให้นะครับ ตัวนี้ก็ไปติดที่ตัวขาของตัวอ่า servo นะครับ เกลียวมันก็จะหมุนบิดสินค้าออกมานะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการดันสินค้านะครับ ตัวเกลียวกับตัวมอเตอร์เนาะ อ่า แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้จะรออยู่ที่ช่องรับของนะครับ พอมีของตกใกล้ๆตัวเซ็นเซอร์นะครับ ปึ๊บ อ่า มันตรวจจับได้แล้วว่าของตกที่ช่องรับของจะสั่งให้มอเตอร์หยุดทันที มีเสียงสัญญาณสามติดของตกลงมาแล้วเรียบร้อย หยุดการจ่ายของนะครับ อ่า ลอง test ใหม่นะครับ อย่างแรกเลยคือหยอดเหรียญนะครับ หยอดเหรียญแล้วจะทำงานทันทีนะครับ เพราะว่าตัวนี้ขายสินค้าแค่หนึ่งชนิด ไม่จำเป็นต้องมีปุ่มกดอะไร หยอดปุ๊บทำการจ่ายสินค้าเลยนะครับ ปุ๊บเกลียวก็หมุนดันของไปเรื่อยๆ จนกว่าต้องต้องทำร่องให้ให้ของมันตกด้วย คือจะมีชั้นวางอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ แล้วก็มีช่องของตกปึ้ง อ่า ตัวเนี้ยจะติดที่ช่องของตก อ่า พอของตกลงมาปุ๊บก็ ของตกแล้ว เราก็เอาสินค้าออกนะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะหยุดจ่าย อ่า หยุดการจ่ายของไปนะครับ ไม่ใช่แค่หมุนรอบเดียว เพราะถ้าหมุนรอบเดียวปุ๊บไม่มีเซ็นเซอร์ อาจจะตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ จากที่เคยทำเนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแบบเหรียญดูนะครับ อันนี้เป็นสิบบาท เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนใส่เหรียญห้าดูนะครับ ปึ๊บ อ่า ต่อนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นแบบเหรียญห้าแล้วเรียบร้อย จะลองหยอดเป็นเหรียญสิบนะครับ เหรียญหนึ่งบาทสองบาทก็ใส่ได้นะครับ แบบเหรียญ อ่ะ พอเหรียญสิบปุ๊บมันจะใหญ่กว่าตัวนี้ มันจะติดแล้วนะครับ มันจะต้องกดคานตัวนี้ลงมา ปึ๊บ นะครับ แต่ก็คือมันจะไม่รับนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แบบเหรียญที่เราใส่ไว้ แต่พอเป็นเหรียญห้านะครับ ปึ๊บ อ่า เวลาเหรียญรับแล้วมันจะออกที่ช่องด้านล่าง เพราะฉะนั้นเหรียญตัวนี้ไอ้เครื่องรับเหรียญตัวนี้ต้องติดไว้บนบนตู้หน่อยนะครับ ถ้าติดไว้ล่างท้ายตู้ เหรียญมากองกันเต็มพื้น เหรียญมันก็จะไม่เข้านะครับ มันจะไม่รับ อ่ะ พอหยอดเหรียญไปปุ๊บมอเตอร์จะทำงานทันที ทำงานจนกว่าจะมีของมาตกที่หน้าเซ็นเซอร์นะครับ อ่า อันนี้คือเงื่อนเงื่อนไขของวงจรเนาะ เงื่อนไขของวงจร ตัวเนี้ยคือหล่นมาปุ๊บ ให้ให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ย เวลาเราติดเซ็นเซอร์ เวลาของตกอ่ะ ให้เซ็นเซอร์ตัวเนี้ยตรวจจับได้ เวลาตรวจจับได้จะมีไฟสอง สอง สอง สองดวงนะครับ อ่า แต่ถ้าตรวจจับไม่ได้มีดวงเดียวนะครับ อ่า อันนี้คือการทำงาน แต่ถ้าติดสองดวงปุ๊บ แล้วก็ไม่มีของวางหน้าเซ็นเซอร์ แสดงว่าเซ็นเซอร์เสียนะครับ เซ็นเซอร์ที่ปกติจะต้องแบบนี้นะครับ อ่า มีของดัง อ่า มีของบังปุ๊บ จะต้องมีไฟติดดับแบบนี้คือเซ็นเซอร์ปกตินะครับ อ่า ลองหยอดอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ อ่า หยอดเหรียญมอเตอร์จะทำงานทันที มีเสียงสองติดนะครับ ทำงานมอเตอร์ทำงานจนกว่าจะมีของตกที่หน้าเซ็นเซอร์นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ก็จบการทำงานลูกค้าก็เอาของออกนะครับ อุปกรณ์มีเครื่องรับเหรียญรับตามแบบเหรียญหนึ่งตัวนะครับ Arduino Nano นะครับ บอร์ดเสริมเป็นบอร์ดสกรูไอสีเขียวตัวเนี้ยนะครับ บอร์ด Arduino ก็คือตัวนี้มันสามารถดึงออกได้นะครับ ตัว buzzer สัญญาณเสียง ไอ อาร์ Sensor ตัวจับสินค้า แล้วก็ อ่า Servo Motor ทำหน้าที่ในการจ่ายของตัวเกลียวนั้นผมแถมไปให้ ก็ไปดัดเอานะครับ ไปดัดเอา เพราะว่าถ้าผมยืดไปเลยปุ๊บ กล่องมันจะเต็มนะครับ แล้วก็มันจะเบี้ยวด้วยถ้าเรายืดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้ความกว้างของสินค้าที่ลูกค้าไปใช้ ว่ามันใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ตัวนี้ step down นะครับ แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น ห้า โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์เลี้ยงเครื่องรับเหรียญ ห้า โวลต์ที่เหลือก็เลี้ยงวงจรที่เหลือทั้งหมด เสียบไฟจากแจ็ค ดี ซี ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เราเสียบไฟเลี้ยงจากตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อะแดปเตอร์ผมมีไปให้นะครับ เสียบปลั๊กไฟบ้าน เสร็จปุ๊บปุ๊บ เอามาเป็นหัวตัวนี้ เอามาเสียบเข้าตัวนี้ ยู เอส บี ที่ อ่า ตัววงจรตัวนี้ไม่ต้องเสียบนะครับ เสียบจ่ายไฟแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ใช้งานได้เลย เอาของติดตั้งเข้าตู้เรียบร้อย โผล่แจ็ค ดี ซี ไว้ออกที่หลังตู้ด้วย ไว้เสียบไฟนะครับ อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเกลียวแถมไปให้เครื่องต่างๆ ครบถ้วนนะครับ พร้อมส่งนะครับ ชุดนี้เรียบร้อย